สำหรับช่วงกูรูโต๊ะกลมในวันนี้นะคะคุณผู้ชมคะเราจะมาพูดคุยกับบลจ.ภัทรกันค่ะจะมาดูนะคะว่ากลยุทธ์การลงทุนในครึ่งหลังของปีนี้นะคะจะมีกองทุนอะไรที่น่าสนใจให้เราได้เลือกลงทุนกันบ้างค่ะวันนี้ทางรายการของเราได้รับเกียรติจากคุณยุทธพลลาภละมุนนะคะท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบลจ.ภัทรค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณเจฟครับ สวัสดีครับดรครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับผมครับคำถามแรกเลยนะครับ
ครับ
ครับเอ่อคุณยุทธพลมองภาพยังไงเรื่องของภาพรวมของการลงทุนในครึ่งปีหลังเอ่อนับจากนี้ต่อไปแล้วก็มีประเด็นใดที่ต้องจับตาบ้างครับ
อ๋อเอ่อในส่วนนี้ผมผมอาจจะขอแยกเป็นสักสอง สองกลุ่มหลักๆก่อนแล้วกันนะครับว่าเอ่อก็เป็นภายนอกประเทศกับเป็นการภายในของเรา
ครับ
ค่ะ
เอ่อทางด้าน external เนี่ยที่เป็นเป็นปัจจัยจากภายนอกเนี่ยผมคิดว่าหลักๆ คงจะเป็นเรื่องที่เราเคยคุยกันมาจริงๆก็หลายปีแล้วนะครับแต่มันเป็น
อืม
ครับ
ภาพที่ใหญ่มากพอมันใหญ่มากเนี่ยมันคงใช้เวลาในการค่อยๆ
ค่ะ
อุบัติการพัฒนาตัวของมันไป
ครับ
เอ่อเราคุยกันถึงเศรษฐกิจใหญ่ๆจากอเมริกา
ครับ
นะครับการที่มีผู้นำคนใหม่
ค่ะ
อ่า
ปัจจัยที่ผมคิดว่านักลงทุนทุกคนจับตาดูอยู่นะครับก็คือความสัมฤทธิ์ผลประสิทธิภาพของตัวนโยบายของผู้นำ
อืม
ครับ
นะครับกับนโยบายที่เขาอยากจะผลักดันออกไปซึ่ง
ครับ
หลายๆ นโยบายก็ค่อนข้างท้าทาย แล้วก็เป็นเป็นประเด็นที่เราถกเถียงกันมาอยู่นะครับแล้ว
อ่าใช่ ครับ
ด้วยขนาดเศรษฐกิจของเขาเนี่ย
ครับ
ผลกระทบต่อเศรษฐกิจอื่นๆในโลกเนี่ยก็คงมีอยู่ไม่มากก็น้อย ผมยกเป็นตัวอย่างเช่น
ครับ
ความพยายามที่แบงก์ชาติของเขาเอง
อืม
พูดถึงเรื่องการลดขนาดของ balance sheet
งบดุล
balance sheet
ของเขา
ครับผม
นะครับซึ่งสิ่งเหล่านั้นถ้าเขาเกิดขึ้นจะเกิดขึ้นอย่างไรเกิดขึ้นในอัตราขนาดไหน
อืม
ผลกระทบต่อประเทศอย่างของ ขนาดของพวกเราจะเป็นยังไง
ค่ะ
ครับ
เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เราต้องติดตาม
ครับ
ถ้าไล่ไปอีกเนี่ยผมคิดว่า เศรษฐกิจใหญ่ๆอย่างเช่นทางยุโรปนะครับก็อาจจะไปมองในเรื่องของปัจจัยทางด้านการเมืองนะครับเพราะว่าปีนี้ก็จะมีการการเลือกตั้งในหลายๆประเทศ
ครับ อืม อืมครับ
นะครับการ
เราเยอรมนีครับ
ครับแล้วก็การพัฒนาตัวของทางด้านประเทศอังกฤษที่จะออกจากสหภาพยุ
อ่าใช่ ยุโรป
ค่ะ
โรปนะครับว่าว่า
Brexit
Brexit ที่เรารู้จักกันเนี่ยคุยกันมาผ่านกันมาเป็นปีแล้วตกลงคุณจะเริ่มเดินเริ่มอย่างไรนะครับกับนายกรัฐมนตรีซึ่งก็มีการเลือกตั้งอย่างที่พวกเราก็ทราบกัน
ครับ ครับ
ค่ะ
อยู่
ครับ
ถ้าไล่มาผมว่าประเทศจีนญี่ปุ่นก็คงยังต้องเป็นเรื่องที่ต้องติดตามแต่จะเห็นว่าการฟื้นตัวของโลกเนี่ยมันมันก็มี
ค่ะ
มีมีเพสมีมีมีช่วงจังหวะที่ค่อนข้างเห็นได้อยู่นะครับโดยมีอเมริกาเนี่ยที่เป็นตัวนำนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็จะมีคนที่เป็นทั้งตัวตามและตัวดึง
ครับ อืม
อืม
นะครับเช่นจีนตกลงแล้วจะเอายังไงนะ
อืม ครับ
ค่ะ
ครับอันนี้ผลกระทบที่เกิดขึ้นกับประเทศใหญ่ๆอย่างญี่ปุ่นนะครับเวลาที่
ครับ
เนี่ยเศรษฐกิจเหล่านี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้ว ค่าเงินญี่ปุ่นอย่างที่เราเห็นผลกระทบที่เขาได้รับ
ค่ะ
ครับที่แข็งค่าขึ้นครับ
พวกนี้ล้วนแล้วใช่ครับ
อืม
ล้วนแล้วแต่มีอิทธิพลต่อเศรษฐกิจขนาดเล็กอย่างเรานะครับพวกเราต้องไม่ลืมว่าประเทศไทยเราจะยังไงซะเนี่ยก็
ครับ
หกเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ยังมาจากการส่งออกนะครับคือ
ค่ะ
อืม
การ หามาซึ่งรายได้จากเงินตราต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น ในในแง่นั้นเนี่ยประเทศเล็กๆอย่างเราต้องต้องติดตามอย่างใกล้ชิดทีนี้กลับมาดูในปัจจัยที่เราต้องต้องติดตามกันในในบ้านเราเนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าก็คงเป็นในเรื่องของการฟื้นตัวของการบริโภค
ค่ะ
นะครับการบริโภคเนี่ยของภาครัฐเราเห็นอย่างชัดเจนว่าภาครัฐมีความตั้งใจ
ครับ
ที่จะผลักดันการใช้จ่ายผ่านทางโครงการพื้นฐานทั้งหลายแหละ
ใช่ ครับ การเบิกจ่ายต่างๆ
พวกเราใช่
ครับ
บรรดารถไฟหลากสี
ครับ <laughs> ครับ
เยอะมาก ก็พวกเราก็คงต้องติดตาม
ครับ
นะนักลงทุนทุกคนติดตามอยู่แล้วแหละว่าคุณพัฒนาเป็นยังไงอันนั้นเห็นได้ค่อนข้างชัดอันที่ผมคิดว่าจะต้องใช้ความสามารถในการตามหน่อยก็คือการบริโภคของภาคเอกชน
ค่ะ อืม
นะครับบริษัทเอกชนจะเป็นยังไง
ครับผม
ค่ะ
การใช้กำลังการผลิตที่ก็ยังอยู่ค่อนข้างต่ำนะครับ
ครับ
ก็คงจะสะท้อนมาจากการบริโภคของระดับพวกเราเนี่ยครับ
ค่ะ
รากหญ้านะครับผลิตผลทางการเกษตรซึ่งราคาก็มีการอ่อนไหวอยู่บ้างในช่วงระยะเวลาแบบนี้นะครับหนี้สินครัวเรือน
ครับ ใช่
ว่าทั้งหมดเนี่ยเมื่อภาครัฐตั้ง เป็นหลักแล้วเนี่ยจะสามารถสร้างความมั่นใจให้ให้พวกเราเนี่ยกลับมาใช้จ่าย
อืม
หรือมีกำลังที่จะใช้จ่ายได้แค่ไหนอันนี้ผมคิดว่าจะเป็นภาพใหญ่ๆเลย
อืม
ที่ที่จะเป็นตัวกำหนดทิศทางของตัวตลาด
ค่ะ
ในช่วงครึ่งปีหลังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยพวกเราก็ประเมินว่ามันก็คงจะ
ครับผม
ค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับคงไม่ได้เป็นอะไรที่ที่หวือหวามากนักนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราสะท้อนกลับมาสิ่งต่อไปคือแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวตลาดดัชนี
ค่ะ ค่ะ
ตลาดหลักทรัพย์ พวกเราก็มองว่ามันก็คงจะเป็นแนวแบบ sideway ฮะที่เราเรียกกันภาษา
อืม
sideway
ค่ะ
flat flat แบนๆไปเรื่อยๆ
<laughs> ไม่ไปไหนอยู่อย่างเงี้
เรื่อยๆ
เอื่อยๆ
<laughs>
ยค่ะ
นะครับแล้วก็ไปรอกันอีกทีก็ก็คงดูเนี่ยมันค่อยๆคลายตัวอย่างไร
ครับ
อืม
ปัจจัยทางการเมือง มันใกล้ เลือกตั้งมากขึ้นในช่วง
อ่า
ครับ
ปีหน้า
ค่ะ
อืม
จะจะช่วยกระตุ้นอะไรได้บ้างอีกหรือเปล่า
อืม
ค่ะ
ครับผมคิดว่าก็เป็นหลักๆแบบนี้ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วค่ะพี่ยุทธคะกลยุทธ์การลงทุนในครึ่งหลังของปีนี้เราควรจะทำไง เพราะว่าถ้าเกิดตลาดเมืองไทยก็ยังแฟลตๆแบบนี้ไม่ไปไหน การหาโอกาสในการทำกำไรมันก็ยากนะคะ
อืม
ตลาดต่างประเทศความเสี่ยงก็ดูเยอะเหลือเกินค่ะ เราควรจะกำหนดกลยุทธ์การลงทุนยังไงคะ
ผมคิดว่าสถานการณ์แบบนี้นะครับในเวลาที่ทุกคนพยายามที่จะหาอัตราผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูงในในสิ่งแวดล้อมที่ค่อนข้างมีความผันผวน
ครับ
ค่ะ
ระดับหนึ่งคือผันผวนของข้อมูลผมคิดว่าอย่างนั้น
อืม
น่าจะเป็นการกระจาย
ครับ
การกระจายการภาษา diversify
ค่ะ
การลงทุน
ครับ
น่าจะเป็นกลยุทธ์หนึ่งที่ที่นักลงทุนให้ความสนใจหรือกลับมาพิจารณานะครับเพราะว่าในในขณะที่บ้านเราเองเราอาจจะบอกว่าเราใกล้เรารู้ข้อมูลเราติดตาม
ค่ะ อืม
อืม
เราอ่านเห็นอยู่
ครับ
อันนั้นโดยธรรมชาติใช่ไหมครับเราเราทานมันอยู่ทุกวันน่ะ เอ่อเราก็มีน้ำหนักอยู่แล้วแต่แต่ในในชั่วโมงนี้เนี่ยอย่างที่เราบอกพอมัน
<chuckles> อืม
flat flat มันมันนอน
เออ
อืม
นอนไปเรื่อยๆมัน
ไม่ไปไหนเลย
ใช่ไม่ไปไหน
ไม่ได้หลุดไปไหน
ค่ะ
เราก็อาจจะอยากแล้วแล้วจะแย่กว่านั้นถ้าเกิดมันเกิดตกกระจายถูกไหมครับมันแฟลตแล้วมันตกใจ
ครับ
ค่ะ
ลงไปเนี่ยเราย่อมไม่อยากอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นเราก็น่าที่จะเลือกหาทางกระจายความเสี่ยงของเราออกไป
ครับ
เมื่อสักครู่นี้ที่ผมยกเป็นตัวอย่างเนี่ยว่าโลกเองก็ยังมีความผันผวนอยู่ไม่ใช่น้อยเนี่ย
ครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามมันก็ยังมีสัญญาณของการฟื้นตัวให้เราจับต้องได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพูดถึงในแง่ของกลยุทธ์เนี่ยผมก็ยังอยากจะฝากให้นักลงทุนพิจารณาถึงเรื่องการกระจายออกไปจากการที่ทุกครั้งเราอาจจะคุ้นเคยกับการลงทุนแต่เฉพาะในเมืองไทย
ค่ะ
อืม
เริ่มออกไปหา exposure กับกับการฟื้นตัวของโลกได้บ้าง
ประเทศ อืมครับผม
นะครับแต่ก็เป็นการกระจายอย่างที่ผมคิดว่ามันก็มีวิธีการเลือกอีกตั้งหลาย
อืม
ครับ
แบบที่เราจะกระจายอย่างไรนะครับแต่
อืม
diversification น่าจะเป็น strategy หลัก
ค่ะแต่ส่วนใหญ่เวลาเรารู้จักเนี่ยนะคะก็คือลงต่างประเทศง่ายที่สุดเลยคือลงผ่านกอง
อืม
เอฟ ไอ เอฟ ก็
ใช่
ครับ
คือไปลงต่อนะคะผ่านกองทุนในประเทศแล้วก็ไปลงต่ออะไรอย่างเงี้ยมันมีวิธีอื่นไหมหรือว่าวิธีนี้ยังคงเป็นวิธีที่ดีที่สุดคะ
ครับ
ครับในปัจจุบันผมคิดว่ามันมีวิธีที่เพิ่มมากขึ้น
อืม
นะครับถ้าเราย้อนหลังกลับไปดูภาครัฐเองก็เริ่มสนับสนุนนะครับเริ่มเปิดประตูให้กับแต่อาจจะค่อยๆเปิดก่อน
อืม
นะครับเปิดให้กับกลุ่มเฉพาะก่อนคือกลุ่มคนที่มีความรู้มีความสามารถ
ค่ะ
ultra high net worth ที่เขาคุยกันให้สามารถไปลงทุนต่างประเทศได้ตรง
ค่ะ
ครับ
หรือที่จะมีคนเข้ามาแนะนำมาซื้อขายได้เลย
อืม
ในกรณีเราคุยกันถึงคนทั่วๆไปก่อนแล้วกันนะครับคนหมู่มาก
ค่ะ
ผมคิดว่าการใช้เครื่องมืออย่างกอง เอฟ ไอ เอฟ เนี่ยก็ยังเป็น
ค่ะ
อืม
วิธีหนึ่งซึ่งสะดวก
ครับ
ค่ะ
ค่อนข้าง proven อ่ะเราเราใช้คำนั้นก็ได้มันพิสูจน์มาระดับหนึ่งในตลาดบ้านเราว่า
อืม
mechanic ของมัน work แบบนี้นะความคุ้นเคยมันมีอยู่ซื้ออย่างไรขายอย่างไรผมก็คิดว่ากอง
อืม ค่ะ
เอฟ ไอ เอฟ จะเป็นเครื่องมืออันดับแรกๆที่
ค่ะ
นักลงทุนเนี่ยน่าจะเลือกใช้นะครับแล้วก็ถ้ามันมีความรู้ความสามารถเพิ่ม
อืม ครับ
อือฮึ
มากขึ้น
อืม
เดี๋ยวเครื่องไม้เครื่องมือเช่นการไปลงทุนตรงด้วยตัวของเราเอง
ค่ะ
อืม
ผ่านทางเครื่องไม้เครื่องมือที่มันซับซ้อนมากกว่านี้เนี่ยผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นเป็นอะไรที่เป็นธรรมชาติมากขึ้นครับ
อืม ครับ แล้วถ้าอย่างนั้นเนี่ย ถ้า เอ่อ อยากที่จะไปลงทุนเองโดยตรงตามที่พี่ยุทธแนะนำเนี่ยนะฮะ ควรมีกลยุทธ์ยังไง พี่ยุทธพอมีคำแนะนำใน ในเรื่องของกลยุทธ์ในการลงทุนในหุ้นต่างประเทศบ้างไหมครับ
ถ้าเราคิดว่าอันที่หนึ่งเราเราเริ่มค่อยๆคิดคล้อยตามกันไปว่า
ครับ ครับ
ชั่วโมงนี้เราน่าจะกระจายความเสี่ยงของเราไปในที่ต่างๆ
อืม
ค่ะ
นะครับบ้านเราก็อาจจะไม่ได้มีปัญหาอะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันแต่ก็ไม่ได้มีโต
อืมครับ
ค่ะ
ไม่ได้มีอัตราการเติบโตที่สูงมากนะ
อืม
ค่ะ
ครับ
เราเริ่มเห็นแล้วว่าโลกมีการฟื้นตัว
ค่ะ
นะครับเราอยากจะไปมี
ครับ
exposure กับ growth ของของ recovery แบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ผมคิดว่าเราก็เลือก กองเมื่อกี้เราคุยกันว่า เอฟ ไอ เอฟ เป็นวิธีหนึ่งที่
ค่ะ
อ่าใช่
ง่าย เราก็เดินไปซื้อเราก็เดินไปหา
อืม
ครับ
ประเภทของกองที่เป็นหนึ่ง เอฟ ไอ เอฟ
อืม
ให้ exposure กับเรื่องแบบนี้เรื่องของโลก
อืม
คำถามคือเอ่อ เอฟ ไอ เอฟ บ้านเราก็มีเยอะ
ครับ
มีตั้งแต่แบบกว้างๆ
อือฮึ
ไปจนถึงแบบที่เจาะเป็นประเทศเลย
อืม
ค่ะ
ก็มีเห็นไหม
อืม
ค่ะ
ครับเป็นประเทศญี่ปุ่นอเมริกาจีนเราสามารถเลือกได้ยุโรปอเมริกาเราเลือกได้หมดเลย ผมคิดว่าอันนี้ก็คงคงจะขึ้นอยู่กับความสันทัดของผู้ลงทุนเอง
ค่ะ
ถ้าให้ผมแนะนำหรือให้ความเห็นในภาพกลางๆก่อนแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าการเลือกลงทุนผ่านทางกองทุนที่เป็นลักษณะ
ครับ
global
อือฮึ
อืม
อาจจะเป็นวิธีหนึ่งที่สะดวกนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
เพราะว่า ณเวลาใดเวลาหนึ่งเนี่ยมันมันอาจจะเป็นเรื่องยากที่เราจะทำภาษา market timing ว่าเฮ้ยเวลานี้ผมควรจะลงประเทศกอ
อืม
เออ
ไก่ประเทศขอไข่
ค่ะ
นะครับถ้าเราซื้อกองแบบนั้นชั่วโมงนี้มันใช่เกิดอีกสามเดือนมันไม่ใช่
อืม
อืม
กองนี้ก็จะไม่ได้รับความ สนใจจากตลาด
ครับ
ในทางกลับกันถ้าเรามาลงทุนกองที่เป็นกองลักษณะ global มากขึ้น
ค่ะ
นะครับเราฝากความไว้วางใจเนี้ยให้กับผู้จัดการกองทุนที่บริหารจัดการ
อืม
ให้เขาทำหน้าที่เลือกให้ว่าเขาควรจะใส่น้ำหนักไว้ที่ภูมิภาคไหนแทนเรา
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าลักษณะนี้มันก็จะช่วยลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มตอบโจทย์เราในเรื่องของการกระจาย
อืม
diversification เป้าสถานที่ที่เราจะไปลงทุนเนี่ยได้อย่างค่อนข้างดี
ครับ
ครับ
อืมค่ะนี่คือข้อดีของการที่เราเลือกกองที่ลง
อืม
global ก็คือเขามีการกระจายความเสี่ยงอยู่ในตัวแล้วแล้วก็จะมีการปรับ
ครับ ครับ ครับ
กลยุทธ์ไปในตัวถ้าเกิดว่าประเทศไหนหรือภูมิภาคไหนเนี่ยอาจจะไม่โดดเด่นในช่วงเวลานั้นๆใช่ไหมคะแต่ตอนนี้น้ำหนักที่ทางทางเราให้หรือว่ามองไว้เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
มีประเทศไหนภูมิภาคไหนเป็นพิเศษไหมคะที่คิดว่าในช่วงครึ่งหลังของปีนี้เนี่ยน่าน่าจะพอดูได้หรือว่าน่าจะเป็นเป็นโอกาสในการลงทุนที่นักลงทุนควรให้น้ำหนักเพิ่มเติม
ครับผมคิดว่าถ้าอันนี้เราอาจจะ อ้างอิงไปตั้งแต่ภาพที่เราเห็นกันอยู่ในกลุ่มนะครับ มาจนกระทั่งอย่าง partner ที่เราใช้กับกับกองบางกองของเราที่ลงทุนในต่างประเทศนี้เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
พื้นที่อย่าง เราเราใช้คำว่า global equity เนี่ยเป็นพื้นที่ที่เราให้ให้ให้น้ำหนัก
อืม
ค่ะ
เราลด น้ำหนักเมื่อเปรียบเทียบ จากการลงทุนในประเทศไทยก่อนนะครับ
ค่ะ
ถามว่าอเมริกาน่าสนใจไหมผมคิดว่าก็มีความน่าสนใจแต่ก็มีความผันผวน
อืม ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันน่าจะออกไปประมาณกลางๆคือ neutral ไม่ได้ไม่ได้บวกอะไรที่เป็นเป็นเป็น overweight อะไรมากนัก
ค่ะ
ครับ
นะครับประเทศที่เป็นอย่างยุโรปเองก็มีความน่าสนใจในช่วง
อืม
ในช่วงตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาผลการดำเนิน
ค่ะ
อืม
งานหลายๆกองที่มี exposure กับประเทศเหล่านี้เนี่ยค่อนข้างดี
ครับ อืม
อีกอันนึงที่ผมคิดว่าพวกเราไม่ได้ละเลยก็คือประเทศที่เราตลาดเกิดใหม่
อืม
อืม
นะครับหลายๆคนก็บอกว่าตลาดเกิดใหม่
Emerging Market
emerging market จะมีความเสี่ยงสูงแต่ว่า
ครับ อืม
อาจจะมีราคาที่แพงหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
อืม
แต่จากการที่เราพยายามติดตาม ทั้งผ่านทางบริษัทที่เป็น partner ของเรานะครับก็จะเห็นว่ามันยังมีตลาดที่หรือมีมีมีกลุ่มอุตสาหกรรมที่ยังน่าสนใจในกลุ่มตลาดเกิดใหม่อยู่นั้นผมคิดว่ากลุ่มประเทศเหล่านี้ตลาดหลักๆเหล่านี้ยังน่าที่จะเป็นน้ำหนักที่เราเราใส่เข้าไปได้
ค่ะ
ในในช่วงครึ่งปีหลังนี้ครับ
ค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะได้รับทราบเรื่องราวของกลยุทธ์การลงทุนในช่วงครึ่งหลังของปีนี้แล้วนะคะแต่ว่าในช่วงหน้าค่ะพี่ยุทธอยู่ตรงนี้แล้วอยากจะให้เลือกกองทุนที่น่าสนใจในการลงทุนในช่วงนี้นะคะว่าจะมีกองไหนบ้างที่อาจจะเป็นโอกาสในการลงทุนในการเพิ่มผลตอบแทนให้กับคุณผู้ชมได้นะคะเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ค่ะ